คือมันมีกลุ่มการก่อการร้ายซึ่งอินเดียถือว่าอยู่ในปากีสถานอยู่ในโซนของปากีสถาน และเข้ามาก่อการร้ายในพื้นที่ของอินเดียทางอินเดียเขาก็เลยใช้วิธีการในการโจมตีทางอากาศใส่ฐานฝึกทหารหรือน้อยในพื้นที่ที่เขาเชื่อว่าเป็นฐานฝึกทหารของปากีสถาน นะหรือของกลุ่มการก่อการร้ายซึ่งอาจจะอยู่ในปากีสถานแต่ว่าถึงเวลาแล้วก็เลยมีทหารเสียชีวิตกว่า 40 รายทางการปากีสถานเขาก็ยืนยันว่าจุดประสงค์ของการโจมตีทางอากาศและยิงเครื่องบินอินเดียเป็นไปเพื่อแสดงสิทธิและความสามารถในการป้องกันตนเองของปากีสถาน ในที่สุดมันก็จบลงในระยะแรกนี้ผมใช้ว่าระยะแรกนี้เพราะว่าหลังจากนี้อาจจะมีอีก ก็คือผู้นำของปากีสถานก็ยอมให้มีการปล่อยตัว นักบิน นะชาว อินเดียกลับประเทศนะเพราะฉะนั้นอันนั้นก็ถือว่าเป็นนิมิตหมาย ที่ดีอย่างไรก็ดีมันไม่ใช่ว่า2ประเทศนี้จะไม่มีโอกาสที่จะมีการสู้รบกันอีกย้อนกลับไปในอดีตแนะนำให้อ่าน BBC ไทยนะครับสรุปได้ดีมากเท้าความตั้งแต่ปี 1947 ที่มีสงครามครั้งแรกระหว่างอินเดียและปากีสถานสืบเนื่องจากข้อพิพาทแคชเมียร์ ซึ่งก็ยังเป็นพื้นที่พิพาทในปัจจุบันนะฮะ เกิดขึ้นหลังจากสองชาติได้รับเอกราชเพียง2 เดือนเท่านั้นนะฮะเสร็จแล้วก็มี 1965 นะครับผมไม่ดูไทม์ไลน์ของ BBC ไทยนะครับอันนั้นเขาทำได้ดีมาก 1965 ทั้งสองชาติสู้รบกันจากข้อพิพาทแคชเมียร์เป็นช่วงเวลาสั้นๆ 1971 นะอินเดียสนับสนุนความพยายามของปากีสถานตะวันออกที่จะต้องการแยกตัวออกเป็นเอกราช 1999 นะทหารปากีสถานและสมาชิกกลุ่มติดอาวุธได้ยึดป้อมทหารของอินเดียในแถบภูเขาคาร์กิลอินเดีย แล้วก็ได้เปิดฉากโจมตีทั้งอากาศและภาคพื้นดิน 2001 นะการโจมตีสร้างความเสียหายต่อรัฐสภาในแคชเมียร์ในส่วนที่อินเดียปกครองมีผู้เสียชีวิต 38 คน แล้วก็มีเหตุการณ์ในปี 2008 เหตุการณ์ในปี 2016 2016 นี่ 3 รอบนะฮะ เสร็จแล้วก็มีเหตุการณ์ในปี 2019 ปีนี้ นะครับก็ข้อพิพาทเยอะและเป็นเวลานานแล้วก็จะเกิดขึ้นอีกในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง